เอาดูดิครับทุกคน ใครเสียน้ำตากับเพลงใหม่ของบอสโจโยมนินทร์บ้างครับ กับสายเลือดนักสู้สารภาพมาดีๆนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทำเอาอุ้มอิ่มน้ำตาซึมไปเหมือนกันครับทุกคนสำหรับสายเลือดนักสู้ของบอสโจโยมนินทร์ครับ ซึ่งเราบอกว่าโอ้โหบอสโจถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ใน MV เพลงนี้ครับทุกคนคือชีวิตบอสโจแล้วนะครับ พ่อเนี่ยปูทางมาไว้ให้ตั้งแต่แรกแล้วกำหนดเหมือนกำหนดชีวิตลูกชายแล้วว่าลูกชายต้องเดินตามรอยของพ่อนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเราจะได้เห็นทั้งหมดเลยที่เป็นเรื่องราวของบอสโจนะครับตั้งแต่โหเป็นรูปนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในอดีตครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยครับได้ชม MV เพลงนี้ได้ฟังเพลงนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ใครเสียน้ำตาบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนเชื่อว่าคนที่พ่ออยู่อย่างอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยหรือคนที่สูญเสียคุณพ่อก็มีความรู้สึกเดียวกันนั่นก็คือพ่อคือฮีโร่ของพวกเรานะครับพ่อคือกำลังใจในการทำงานของพวกเราในทุกๆวันครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ไม่ได้อยู่กับพ่อหรือว่าใครที่ เขาเรียกว่าอะไรสูญเสียคุณพ่อไปนะครับฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยทำให้คิดถึงคุณพ่อจับใจอย่างแน่นอนนะครับเอาจริงครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของเสียงบอสโจยมนินทร์นะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นข้อคิดนะครับให้กับ FC แฟนคลับได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้นะครับใครที่ยังมีคุณพ่ออยู่นะครับทุกคนบอกรักคุณพ่อเถอะครับบอกรักคุณพ่อทำดีกับคุณพ่อนะครับเพราะว่าในวันที่เราสำเร็จแล้วเนี่ยแล้วเราไม่มีคุณพ่ออยู่นะครับก็เหมือนที่เพลงบอสโจบอกว่ามันยิ้มได้ไม่เต็มที่จริงๆเพราะว่าอยากให้คุณพ่อดูเราในวันที่สำเร็จนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนนะก็มีแง่คิดนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนนะครับทำดีกับคุณพ่อเนาะในวันที่คุณพ่อเนี่ยยังอยู่นั่นเองครับบอสโจเยมนินนะครับต้องบอกว่าบอสโจทำดีกับคุณพ่อมาโดยตลอดนั่นแหละครับทุกคนเราจะได้เห็นเรื่องราวของบอสโจเยมนินตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมครับทุกคนดูแลคุณพ่อนะครับแล้วก็มาบริหารงานทำให้คุณพ่อภูมิใจครับและอุ้มอิ่มนะครับเชื่อว่าบอสโจเนี่ย คือ อิ่มใจแล้วนะครับกับการที่ทำเพื่อคุณพ่อในตอนที่คุณพ่อยังอยู่นะครับแต่ในวันที่ลูกชายสำเร็จระดับประเทศเนี่ยครับทุกคนเนี่ยคือพ่อโจเนี่ยตอนนี้เป็นคนดังระดับประเทศแล้วเป็นคนรู้จักระดับประเทศแล้วหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ที่คนรู้จักไปทั่วโลกแล้วแต่คุณพ่อไม่ได้อยู่เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณพ่อเนี่ยสร้างไว้ปูทางไว้บอสโจก็เลยพูดว่านะครับ ก็เลยยิ้มไม่เต็มที่เห็นไหมมีมือลูกสาวอุ๋งอิงด้วยครับทุกคนนะเพลงนี้ต้องบอกว่าทำให้หลายคนนึกถึงคุณพ่อคิดถึงคุณพ่อนะครับทุกคน นะตอนแรกครับทุกคนอย่างที่ ทางด้านทีมงานบอสโจยมนินเนี่ยได้เหมือนได้พูดเอาไว้นะครับว่าเพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงเฉพาะหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเพลงพิเศษนะครับที่บางคนก็ได้ดูโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วบางคนก็มีโอกาสนะครับได้ฟังไปบ้างแล้วสำหรับเพลงนี้เพลงนี้จะติดหนึ่งในมาแรงหรือเปล่าอุ้มอิ้มภาวนาขอให้เพลงนี้ติดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนไปช่วยดันช่วยเชียร์นะเพลงของบอสโจยมนินกันเพราะว่าหนึ่งเลยครับเพลงนี้เนี่ยนะครับเข้ากับชีวิตใครหลายๆคนมากๆแล้วก็บอสโจถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากๆครับทุกคนเนาะคือเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนอย่างเช่นน้องอุ๋งอิงเองน้องก็อยู่ใน MV เพลงนี้พ่อโจก็ถ่ายทอดคำว่าเลือดนักสู้เนี่ยให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยบน MV เพลงนี้เราจะได้เห็นมือเนี่ยนะครับของอุ๋งอิงเนี่ยประสานกับบอสโจยมนินด้วยในบทเพลงเพลงนี้นะครับทุกคน เห็นไหมครับเดินตามรอยคุณพ่อในวันที่ตัวเองสำเร็จ โอ้ยน้ำตาจะไหลเชื่อว่าหลายคนน้ำตาไหลนะน้ำตาไหลไปกับบอสโจยมนินครับทุกคน แล้วเพลงนี้เนื้อหาดีมากเลยนะครับและท่อนเป็นจังไดลูกซ้ายของเจ้าเก่งบอ DNA จากพ่อเนี่ยนะครับทุกคนเชื่อว่าหลายคนนึกถึงพ่อแล้วก็ ในวันที่สำเร็จนะครับ เนี่ยในวันที่สำเร็จก็คือพ่อไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน นะครับ เชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่บอสโจทำออกมาแล้ว เหมือนกับ ไม่ได้ติดค้างอะไรในชีวิตอ่ะคือตัวเองคือสำเร็จแล้วอ่ะแล้วมีหมอลำทั้งสองวงเห็นไหมครับคือสำเร็จแล้วคือทำให้วงหมอลำเนี่ยเป็นมหาชนแล้วก็เลยนึกถึงคุณพ่อนี่คืออารมณ์ของบอสโจยมนินทร์แล้วว่าเชื่อว่าบอสโจทำเพลงนี้ออกมาแล้วเพื่อไม่เป็นการติดค้างในใจว่าโอเคฉันสำเร็จแล้วนะอะไรเงี้ย แล้วมิมเชื่อว่านะครับปู่สงกรานต์หรือว่าพ่อสงกรานต์เนี่ยรับรู้อย่างแน่นอนครับทุกคนนะ คือมีหลายท่อนมากๆครับที่เราฟังแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหอินตามมากๆเลยครับทุกคน พ่อเป็นคนสู้อะไรเงี้ยคือลูกเป็นคนแบบเป็นคนสร้างอะไรเงี้ยครับทุกคน
มีคำว่าครู ล้มลุก คุกคานนานปี ฝันหลักฐาน
แล้วบอสโจเป็นคนดูแลคุณพ่อด้วยนะครับเวลาตอนคุณพ่อป่วยอ่ะ
ยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่
ในวันที่สำเร็จนะครับก็มีคนเยอะแยะมากมายครับที่มาร่วมยินดีกับบอสโจยมนินทร์แต่ก็ยิ้มไม่เต็มที่เพราะว่า ยังไม่มีคุณพ่อนะครับแต่เชื่อว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยจะทำอะไรสักอย่างบอสโจก็น่าจะนึกถึงพ่อสงกรานต์อยู่ตลอดเวลานะครับทุกคน นะก็ถือว่าเพลงนี้เนี่ย เชื่อว่าทำให้หลายคนเนี่ยน้ำตาไหลนะครับ นะไม่ว่าคุณพ่อจะยังอยู่ หรือคุณพ่อจะ ไม่อยู่นะครับเชื่อว่าทุกคนน้ำตาไหลกันอย่างแน่นอนสำหรับเพลงนี้แล้วก็มีมือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะ FC แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวเข้าไปฟังเดี๋ยวเข้าไปอ่านความคิดเห็นกันบ้างนะครับ หลายคนเนี่ยบอกว่ารักลูกนางฟ้าน้อยอย่างไรก็รักพ่อโจแบบนั้นนะครับไม่มีพ่อโจก็ไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนี้สายเลือดนักสู้จากพ่อสงกรานต์ส่งต่อพ่อโจจากพ่อโจส่งต่อน้องอุ๋งอิ๋งรอชมรอเชียร์รอแชร์นะครับนะฮะ ไปทุกคนไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับทุกคนเอาให้ขึ้นแฮชแท็ก1ในมาแรงวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกระแสกันบ้างว่าตอนนี้ มีกระแสไหนบ้างแต่คือจริงๆพ่อโจเขาไม่น่าจะไม่ได้แบบ มองว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเพลงที่ทำด้วยความรู้สึกของตัวเองอะเนาะทุกคน อ่ะทุกคนไปดันเพลงกันเชื่อว่านะครับอาจจะขึ้นไปสู่ นะครับหนึ่งในมาแรงสำหรับเพลงนี้ครับทุกคนเนาะไปเชียร์ไปดันกันครับทุกคนตอนนี้ก็มีลิซ่านะครับแต่ว่าปล่อยออกมาเมื่อตั้ง6วันที่ผ่านมาไปดันให้เพลงนี้ขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงกันครับทุกคน ตอนนี้แรงรักพระอภัยมณียังติดในมาแรงนะเลิศนะครับ ยังติดในมาแรงอ่ะ12ในมาแรงด้วยต้นๆกำลังจะทะลุ2ล้านวิวละนะครับตอนนี้อ่ะทุกคนเข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันนะสำหรับเพลงใหม่ของบอสโจโยมานินนะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับอาจารย์นักแต่งเพลงแล้วก็ชื่นชม production ทุกคนเลยปังมากสำหรับเพลงนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเชียร์ไปแชร์กันนะครับสำหรับเพลงนี้ไปแล้วนะครับ